สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเอาตัวอย่าง เล็กๆน้อยๆของโปรแกรม Android Multi Tool Suite นะครับ หรือว่า AMT Suite นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ จะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ เอาคุณสมบัติหลักๆออกมาให้ดูกันนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างเรื่องเด่นๆนะครับ วันนี้ตัวที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยจะเป็น อาการจอขาวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับอ่านสคริปต์จากตัวเครื่องมานะครับ เสร็จแล้วก็ ปึ๊บนะครับ โปรแกรมก็จะเริ่มทำงานอัตโนมัตินะครับ นะครับ เห็นไหมครับ Ready Boot ออกมาปุ๊บนะครับ จอ เป็นสีปกติเลยนะครับ หลังจากที่อาการนี้อาจจะเจอ คือ รอมกับจอมันไม่แมทกันนะครับ คือ เปลี่ยนจอไปแล้วนะครับ จอสีเพี้ยน จอขยับซ้ายขวานะครับ หรือว่าจอขาวอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัวโปรแกรมผมแก้ไขได้เลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ ที่ทำได้นะครับ ก็คือจะเป็นการแก้การ ทัชสกรีนสลับกันนะครับ กดซ้ายไปขวานะครับ กดซ้ายเป็นขวา กดขวาเป็นซ้าย กดล่างได้บน กดบนได้ล่าง หรือว่าคือจะ กดมุมบนซ้ายได้ได้มุมล่างขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าจอสลับแกนนะครับ สลับทั้งสองฝั่งแบบนี้ ก็โปรแกรมผมก็สามารถแก้ไขได้ แต่ก็ ขึ้นอยู่กับตัวชิปที่รองรับด้วยนะครับ ชิปของทัชสกรีนที่รองรับด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอาการเข้ากล้องไม่ได้นะครับ เห็นไหม ขออภัยแกลเลอรี่หยุดการทำงานแล้วนะครับ เข้ากล้องไม่ได้นะครับ ก็อาการนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ โปรแกรมก็ทำงานอัตโนมัตินะครับ ก็รีบูตขึ้นมาครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ใช้งานได้ไหมนะครับ คำสั่งตัวนี้ก็ใช้งานได้กับ คิว แปดแปด ทั่วๆไปนะครับ ที่เป็น All Winner แต่ว่า จากที่วิเคราะห์โครงสร้างแล้วนะครับ คงอาจจะนะครับ น่าจะใช้งานได้ เกือบทั้งหมดนะครับแต่แต่คิดว่าคงไม่ทั้งหมดนะครับเพราะตัว เครื่องผมเองก็ก็ ไม่ได้ลองไม่มีเครื่องลองเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเจอ อาการแบบนี้นะครับก็ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับที่ น่าลองนะครับ ถ้าใช้ได้ก็ดีไปถ้าใช้ไม่ได้ก็นะครับต้องหาวิธีแก้อย่างอื่นกันต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวลองลองเข้ากล้องดูนะครับ นะครับเข้ากล้องได้แล้วนะครับ นะครับก็โอเคนะครับสั้นๆนะครับส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมจะนำเสนอ เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ท่านที่ สนใจก็นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ แล้วก็ จะมีการพัฒนาเวอร์ชันอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ จะได้สิทธิพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าเก่านะครับก็จะได้เป็นส่วนลดไปด้วยนะครับ ก็สั้นๆครับยังไงก็ เป็นตัวเลือกนะครับในการช่วยทำงานให้เร็วขึ้นก็แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านครับ